โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆด้วยนั่นเอง
Okay.
สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเลสนั่นเอง และสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม a one piece game นะซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยทาง a one piece game เนี่ยได้มีการอัปเดตเป็นทางด้านของคูณ 2 ของ Event Easter เข้ามา ซึ่งเมื่อวันก่อนเนี่ยจะเป็นอัปเดตวันอีเตอร์นะแต่ว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยว่างเลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปนั่นเองโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปกันนะทุกคนเกี่ยวกับอัปเดตของวันอีเตอร์แล้วผมก็จะไปโซโล่ดันให้ดูนะซึ่ง easy มากๆเลยนั่นเองก็ถามว่าดันของวันอีเตอร์ได้อะไรบ้างก็จะได้ดาบเป็นดาบของอีเตอร์แล้วก็สิ่งที่ดีมากๆเลยก็คือตอนนี้นะมีการ buff คูณ 2 การลงดันนะแบบพวกการแบบตีบอสตีอะไรเนี่ยจะเป็นคูณ 2 ได้ของนะซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ดาบอีเตอร์หรอกผมก็ตีไปไม่กี่ตัวหรอกตอนนี้นะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาโซโล่ให้ดูทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับผมด้วยนะครับผมอ่ะ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไปเข้าไปโชว์กัน
ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
อืม แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็น LawaBux
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ VIP Server rate 7เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate 10 นะ ได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ โคตรแจ๋ว โคตรดีมาเลย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้ามาในคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนเลยทุกคนว่าคลิปนี้เนี่ยเสียงคีย์บอร์ดดังแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยก็ขอบอกไว้ก่อนว่าดันสำหรับดันอีเตอร์เนี่ยจะมาตรงนี้ทุกคนเนี่ยป้าเขียนว่า Easter Event Limited Time ก็สามารถเข้าไปเล่นกับเพื่อนได้ทั้งหมด4คนนั่นเองนะสำหรับดันอีเตอร์อันนี้ก็เหมือนดันรอนะทุกคนประมาณนั้นนะทุกคนซึ่งก็นะเดี๋ยวเราจะไปลงให้ดูกันนะผมจะโซโล่ให้ดูเลยซึ่งอัปเดตวันอีเตอร์ไม่มีอะไรมากเลยก็มีแค่ดันแล้วก็โอกาสได้ดาบนี่ซึ่งผมไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ได้ดาบกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าตอนนี้มันมีอีเวนต์คูณ2 drop ของจากบอสอยู่ก็เดี๋ยวเราจะไปลงทางด้านของอีเวนต์อีสเตอร์แล้วก็ดูกันนะบางทีผมอาจจะได้ดาบในคลิปไงทุกคนหรือเปล่านะ เอ้ยถ้าผมได้ดาบในคลิปนี้ผมต้องเป็นคนที่ดวงดีมากๆเลยไงอ่ะทุกคนมาเตรียมพร้อมแล้วก็ teleporting in zero ปะเดี๋ยวจะเตรียม warp ไปเลยทุกคนอ่ะตอนนี้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นเลยผมจะเปิดไปทางด้านของ หมัดฮาคิแล้วก็เปิดไปทางด้านของสายไฟเล็กโตแล้วก็ใช้ผลฟีนิกซ์ V2 นั่นเองนะทุกคนนี่ก็อันนี้จะเป็นทางด้านของผลปีศาจที่ผมใช้นะจะเป็นฟีนิกซ์ V2 นะแล้วก็จะเป็นทางด้านของพวกอุปกรณ์อย่างอื่นโอเคก็วิธีการลงเนี่ยก็จะ easy มากๆเลยทุกคนก็เป็นการที่ใช้ฟีนิกซ์ V2 เนี่ยในการทำให้เราชนะนั่นเองนะก็ easy ผมขอบอกไว้ก่อนเลยใครที่ลงดันแล้วใช้ฟีนิกซ์เนี่ยจะลงดันได้ง่ายมากๆเลยเพราะว่าเราก็สามารถที่จะรีเลือดได้แล้วก็เคลื่อนที่ไวอีกนะเห็นปะเนี่ยผมเคลื่อนที่ไวมากเลยทุกคนก็มาดูกันนะผมว่าผมเนี่ยจะจบได้เร็วหรือช้าแค่ไหนนะก็ประมาณน่าจะประมาณสัก6นาที7นาทีประมาณนั้นก็จบแล้วนะทุกคนประมาณนะไม่ได้ 100% นะแค่ประมาณเฉยๆ อ่ะมาทุกคนอันนี้จริงๆทุกคนไม่ต้องปิดร่างแบบผมก็ได้ผมที่ผมปิดร่างเนี่ยเพราะว่าผมกลัว stamina ผมหมด stamina ผมมันน้อยมันก็เยอะแหละแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ฟาร์มบ่อยนะทุกคนคือมันจะมีช่วงที่ผมไปต่างจังหวัดเนี่ยผมไม่ได้ฟาร์มนะทุกคนเลยทำให้ stat ผมเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นแล้วนะ <laughs> ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย stat ผมอาจจะเยอะเป็นอันดับหลายๆอันดับที่แบบมีคน stat เยอะๆนะแต่ตอนนี้เนี่ย stat ผมเนี่ยเป็นอยู่ในระดับกลางๆนะเพราะว่ามีคนเนี่ยฟาร์ม stat กันเยอะอยู่แล้วนะทุกคนผมก็เลยแบบ stat ผมไม่ได้สูงมากเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันใช่ทุกคนตอนนี้ stat เนี่ยตันอยู่ที่ 2,100 นะทุกคนเผื่อที่คนไหนยังไม่รู้นะก็ stat ตันที่ 2,100 โอเคเป็นการโซโล่ดันที่ดีมากใช่ทุกคนผลฟีนิกซ์ V2 เนี่ยแบบโอ้โหเนี่ยดูกิน stamina โคตรเยอะเลยนะทุกคนดูดิ กินเยอะมากอันนี้คือแป๊บเดียวเนี่ยกินมาเยอะขนาดนี้นะคือแบบโอ้โหเอาจนเกลี้ยงอ่ะผมว่าเนี่ยเหลือ 18,000 แล้วเหลือ 18,000 ละคือมันเป็นอะไรที่กิน stamina เยอะมากทุกคนก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องปิดบ่อยๆนะเอ้ยอันนี้ bug <laughs> เฮ้ย bug มันจะเป็นแบบนี้ทุกคนสำหรับ Phoenix V2 ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ปึ๊บก็แรงนะไอ้ท่าที่มันงัดพวกมอนขึ้นมาข้างบนฟ้าเนี่ยแรงมากทุกคนต้องลองดูนะผมว่ามันแรงมากเลยนะมาตีต่อ ก็จะมีทั้งหมด30 wave นะทุกคน มีทั้งหมด30 wave นะ เดี๋ยวเรารอมอนกันซึ่งมอนมันจะมีเกิด3ทางเท่านั้นนะนี่เกิดฝั่งนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปัง ปังยิงหนังติ๊กไป โดดปึ๊บตายประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราแปลงเป็นร่างไอ้นกแบบ full ตัวเนี่ยมันจะ damage เพิ่มนะหรือว่าแบบปีกก็น่าจะ damage เพิ่มเหมือนกันมั้งอันนี้ไม่มั่นใจแต่ที่แน่คือแบบ full เนี่ย damage เพิ่ม 100% นะ ประมาณนั้น damage เพิ่มเยอะมากตอนที่มันเป็นแบบร่างใหญ่ damage เพิ่มเยอะมาก ก็แบบแรงเลยแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันกิน stamina ก็ กิน stamina โคตรเยอะ ปึ๊บ เห็นปะ เห็นปะ ทีเดียวตาย โคตรแรงอันนี้ก็มอนเวลเอ้ย wave 15ปรับ ปรับ อ่ะเห็นปะ เละ โหถือว่าใช้ได้สำหรับผลนี้ถือว่าใช้ได้เลยอ่ะ ปุ๊บไปต่อฟื้บ เต็ม10อ่ะเต็ม10ให้8อ่ะให้8เลยแดก stamina เยอะไป มันเอา stamina ไปเยอะเกินไปอ่ะไม่ให้อีก2คะแนน stamina ไม่หายหมดเลย ฟื้บแต่ damage นี้ให้เลยนะแบบดีแล้วก็เคลื่อนที่ค่อนข้างไวเลยนะอาจจะช้ากว่าแสงแต่เป็นธรรมดาแล้วแสงต้องไวกว่าแหละเป็นธรรมชาติโอเค มา โอเคมอนเกิดละปึ๊บก็ตอนนี้เนี่ยรวมๆผมตีมาเกือบ3นาทีแล้วนะทุกคนประมาณนั้นนะหรืออาจจะประมาณ3นาทีแล้วไม่รู้ผมไม่ได้จับเวลาทุกคน แต่ว่าเป็นการที่แบบว่าผลเนี้ยมันตีดันก็เร็วนะผลยางก็ตีดันดีนะทุกคนแต่ว่าข้อเสียคือมันไอ้นี่ไม่ได้นะทุกคนข้อเสียคือมันไอ้นี่ไม่ได้เรียกว่าอะไรนะ ปึ๊บอุ้ย มาเจอแลนนี่โหดนะข้อเสียคือสำหรับผลยางเนี่ยมันบินไม่ได้มันเคลื่อนที่ช้านะก็เลยทำให้ใช้เป็นทางด้านของฟีนิกซ์เนี่ยจะดีกว่าเยอะเลยประมาณนั้นนะโอเคยิงไป ปังลูกน้องไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคนแต่มาเจแลนอะโหดต้องระวังไว้ดีนะมาเจแลนโหด ชึบเอ้ยกดผิดกดผิดเผลอกดปิดล่างอะปังแปลงร่างแปลงร่างโอเค ฟืบ แรงมากทุกคนดูดิมาเจแลนเจ็บนะมาเจแลนเจ็บละปังเจ็บมากทุกคนฟืบน่าจะยิงบอลอีกรอบหนึ่งไม่ก็งัดขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ตายนะทุกคน อ่ะนี่เรียบร้อยประมาณนี้นะโอ้โห โคตรแรงนะทุกคนสำหรับผลนี้นะก็ใช้เวลามาไม่นานมากนะตอนนี้ก็เข้าขั้นที่ wave 21 เป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าค่อนข้าง easy อ่ะรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบินยาวๆเลยทุกคนอ่ะผมจะบินยาวๆเลยเดี๋ยวรอ cooldown แป๊บนึง รอมอนเกิดดีกว่ามอนอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะบินยาวๆเลยทุกคนคือหลังจากนี้คือแบบบินยาวได้เลยนะเพราะว่าผมเนี่ยเซตมาเรียบร้อยแล้วอุ้ยตัวปืนนี่ยิงแรงมากนะระวังด้วยยิงแรงมากดูดิยิงผมนี่เลือดหายแบบโหเป็นน้ำอ่ะถ้าเกิดว่ายืนให้มันยิงเพิ่มนี่คือตายได้แน่นอนนะ 100% เลยนะ อ่ะทุกคนดูดิเห็นปะยิงทีเดียวโอ้โหเลือดหายเลยก็ต้องแบบรีบจัดการนะ โหเจ็บมากเจ็บมากโอเคตอนนี้เข้าขั้นไปที่เวฟ24เรียบร้อยส่วนเวลานี้ไม่ต้องพูดถึงนะน่าจะประมาณ 4-5 นาทีนะทุกคนประมาณนั้นโอเค wave นี้ถือว่า easy เพราะว่ามอนเนี่ยมันเกิดรวมกันนะก็เลยทำให้แบบรวบตีทีเดียวเละหมดเลย อ่ะดูต่อ อันนี้ งัดขึ้นงัดขึ้นแล้วก็ตรงนั้นยิงบอลไฟไปปุ๊บโอ้ดูยิงปืนมาใส่โคตรแรงอ่ะทุกคน มันยิงปืนมาใส่เราแรงมากนะแบบผมเนี่ยถ้าเรายิงบอลไฟใส่มันไม่ทันนี่คือแบบเราอาจจะตายเลยก็ได้ถ้าโดนปืนยิงสัก 2-3 รอบจะล้มเลยนะ นี่ ก็ประมาณนี้ทุกคนดูดิฟู เร็วมากเร็วจัดๆแป๊บเดียวมาถึงนี่ละก็เวฟ27เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนปุ๊บ เอ้ยชึบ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 นี่งัดขึ้นต่อไปก็เข้าขั้นเวฟที่8ด้วยการที่แบบว่าผมเนี่ยยังไม่ตายสักชีวิตเลยก็คือผลนี่แหละ ดีมากแต่ว่าควรเลือดเยอะนะถ้าเลือดน้อยเลยก็ ก็อย่างว่านะเลือดเยอะมันทำอะไรไม่ได้ทุกคนมันก็ ถ้าเลือดน้อยมันทำอะไรไม่ได้นะมันแปลงร่างมามัน โดนตีทีเดียวก็ตายนะ ปึ๊บเรียบร้อยโอ้ดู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 โอ้โหเจ็บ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 ฟืบ หายอ่ะหายต่อไป wave ที่30นะหรือว่า wave สุดท้ายเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึง8นาทีทุกคนประมาณ6นาที7นาทีนะเนี่ย5นาที6นาทีประมาณนี้ก็เร็วอยู่นะ อันนี้ผมก็รอมอนนะมารวมกันเล็กน้อยนะก็คือตีแบบนิดๆหน่อยๆก่อนเพราะว่าบอสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเลือดเยอะนะตีก็อาจจะตายช้าหน่อยนะ ก็ปัญหาที่บอสเนี่ยมันตีแล้วมันตายช้า ไม่ใช่หรอกมันไม่ได้โหดนะทุกคนบอสไม่ได้โหดบอสมันอ่อนกว่ามาเจแลนอีกมั้งในความคิดผมเนี่ยโอเคผมต้องกลับร่างก่อนด้วยความที่ว่า stamina จะหมดก็กลับร่างมายืนตีก่อนปึ๊บ ตึ้ง อ่ะกลับร่างมาตีปัง โอเคงัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้น ปึ๊บ โอเคบินต่อบินต่อเพื่อให้แบบเราตีแรง เรียบร้อยแค่นี้เนี่ยบอสก็ตายไปเรียบร้อยแล้วซึ่งผมไม่ได้ดับก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนสำหรับทางด้านของการลงดันแล้วก็พูดถึงการอัปเดตของอัปเดตนี้ให้ดูถ้าเกิดว่าคนไหนไหนขี้เกียจฟาร์มหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ลองหาแบบพวกรับฟาร์มดูนะทุกคนผมก็ว่าอยากจะลองรับฟาร์มอยู่เหมือนกันแต่ก็อาจจะไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นแต่ว่าผมเนี่ยก็ว่าจะหาฟาร์มพวกไอ้เนี่ยอุปกรณ์สวมใส่มาขายอยู่แต่ว่า ก็มันไม่ได้ drop ง่ายทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม ไปละ บาย